ขอบคุณครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ พร้อมครับ ฟาว เอาละฮะฟาวไปก่อนใน run แรก รับ gift voucher จากอาจารย์แชมป์ไป1ใบครับ ตัวขี่คนไหนครับสะสม gift voucher กับ2ใบครับไปชิงที่3ได้เลยฮะ เอาละ มีโอกาสอีก1 run ครับ สตาร์ทเครื่องครับ ถังปัดเตรียมพร้อมนะครับถังป่าช่าง
เรียบร้อยครับพี่ป๊อกรออยู่แล้วนะครับถังป่าง
ถังปัดรออยู่แล้วนะครับขอบคุณมากฮะ จะเป็นทางตายโคราชเสียพัฒน์สังลุยครับจะพบกับช่างของตลาดในคู่แรกนะครับ พร้อมแล้ว ชนะเข้าชิงอันดับหนึ่งครับแพ้ชิงที่3ครับพลัง53 1000เมตรเรโซ Rundrag top 5 best record ครับ ออกไปแบบนี้ไม่มีการฟาวเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นครับบิ๊กสวนมัน ใน track A ครับเจอกับเปาอะไรแต่ง MN by โคราชใน track B สูสีเหลือเกินครับโอ้โหไม่แน่ซะแล้วครับบิ๊กสวนมันนี่ก็แชมป์มาหลากหลายสนามเดชอยุธยาเปาอะไรแต่งครับ MN by โคราชก็แชมป์มาหลายสนามเชกเช่นเดียวกัน มาดูกันว่าผู้ชนะเข้าไปชิงอันดับหนึ่งจะเป็นสวนมันหรือยุทธยายุทธยาครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เปาอะไรแต่ง